สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็มาขอตัวเลขขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาขอตัวเลขไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะครับ ไปส่องด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชม สาธุเจ้าแม่ตะเคียนทอง ขอลูกมองเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนนะแม่นะ ขอให้เป็นเลขท้ายสองตัวล่างขอให้เห็นสองตัวตรงๆนะแม่นะวันนี้ ขออนุญาตถ่ายทำเป็นวิดีโอนะแม่นะ ขอให้เห็นชัดเจนเลย เห็นตัวเลขกันหรือยังท่านผู้ชม เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชมลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชมตัวเลข เห็นไหมท่านผู้ชม ส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางแอดมินจะ มองเข้าไปดูนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่แอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ สองเจ็ดไม่สองเจ็ดก็สองหนึ่งนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ทางแอดมินเห็นเดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เลขสองนะท่านผู้ชม อันนี้ไม่เจ็ดก็หนึ่งนะท่านผู้ชม ลองมองดูท่านผู้ชมว่าเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าท่านผู้ชม มองอีกทีก็เหมือนสองเจ็ดหรือสองสี่นะท่านผู้ชมเนาะ สองสี่สองเจ็ดสองหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยตัวเลขคลับคล้ายคลับคาท่านผู้ชม แต่ด้านหน้าเป็นเลขสองแน่นอนท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นก็จะตีเป็นได้สามตัวเลขท่านผู้ชมก็จะเป็นสองสี่ สองเจ็ดสองหนึ่งท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินเห็นท่านผู้ชมเนาะ สองสี่ หรือสองเจ็ดหรือสองหนึ่งท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา มองไปไกลๆนะท่านผู้ชมเนาะ จะโค้ดเข้าไปให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นเป็นตัวไหนท่านผู้ชมลองดูท่านผู้ชมเนาะ ดูท่านผู้ชมเนาะ มองไปอีกมองไปอีกทีก็จะเหมือนเลขสองห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม เนี่ยที่ตามทาง ทาง แอดมินมองเห็นอะ เหมือนสองห้าเจ็ด หรือว่าสองเจ็ด หรือสองสี่หรือสองหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยมันตีมันตีได้หลายตัวเลขท่านผู้ชม ที่ทางแอดมินมองเห็นนะนะท่านผู้ชมเนาะ บางทีก็มองเห็นเป็นเลขสองเจ็ดนั่นผู้ชมบางทีก็เหมือนสองห้า บางทีก็เหมือนสองสี่บางทีก็เหมือนสองหนึ่งนั่นผู้ชม เห็นเป็นหลายตัวนะผู้ชม มันจะซ้อนๆกันอยู่นะครับตัวเลข มีแมลงเดินมาในตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แมลงอะไรนะ เห็นไหมท่านผู้ชม มองไปเหมือนเลขสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ บางทีก็เหมือนสองหนึ่งบางทีก็เหมือนสองสี่นะท่านผู้ชมบางทีก็เหมือนสองห้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะลองรูปอีกรอบนึงนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นตัวไหนแน่นะท่านผู้ชม ตัวเลขจะเคลื่อนหรือเปล่าท่านผู้ชมหรือว่าจะเป็นตัวเดิมเดี๋ยวลองส่องไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะมาดูกันอีกรอบนะท่านผู้ชม มองไปก็เหมือนเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ เหมือนห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชมมองไปอีกที ห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ ห้าสองเจ็ดห้าสองหนึ่งห้าสองสี่นะท่านผู้ชม เหมือนห้าสองเจ็ดห้าสองสี่ห้าสองหนึ่ง ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขมันจะซ้อนๆกันอยู่นะท่านผู้ชม แต่คลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ายิ่งดูก็ยิ่งหลายตัวเลขท่านผู้ชม ก็อย่างที่ทางแอดมินบอกท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลข ถ้าเป็นสองตัวนะท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขสองห้าสองสี่ สองเจ็ดหรือสองหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ แต่ถ้ามองไปเห็น เห็นสามตัวก็จะเป็นห้าสองเจ็ดนะท่านผู้ชมห้าสองเจ็ดห้าสองหนึ่งห้าสองสี่ เนี่ยท่านผู้ชมเนาะตัวเลขมันจะทับๆกันอยู่ท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย